กล้วยทอดอารมณ์ดี กิ๋นแล้วอารมณ์ดี เพราะว่าใส่ใจ๋ทุกขั้นตอน สวัสดีครับ ผมจื้อขุนนะครับ จื้อแต๊จื้อว่าภาคภูมิครับ เป๋นเจ้าของร้านกล้วยทอดอารมณ์ดีครับ กล้วยทอดอารมณ์ดีของเฮานะครับ เริ่มมาจากตี้ว่าแม่ยายจะทอดกล้วยกิ๋นครับ แล้วก็จะทำเองหมดเลย แล้วก็เฮากิ๋นแล้วเฮาชอบเนี่ยครับ ก็จ้วยกั๋นกึ๊ดกับแฟนนะครับ แล้วก็ฮู้สึกว่ามันน่าฮักแล้วก็จ๋ำง่ายดีครับ กล้วยทอดอารมณ์ดีของเฮานะครับ จะใส่ใจ๋ทุกขั้นตอนก๋านผลิตนะครับ สูตรของเฮาเนี่ยคือเน้นหลักตี้ความหอมของเนื้อบ่าป๊าวนะครับ คือใส่บ่าป๊าวเยอะครับ เฮาก็เลยไปซื้อเครื่องมาสำหรับปั่นเพื่อเอาบ่าป๊าวเนี่ยใส่ในกล้วยทอดของเฮาโดยเฉพาะเลยครับ เพราะฉะนั้นรับรองได้เลยเรื่องความสะอาดครับ เพราะว่าเฮาปั่นบ่าป๊าวเองเลยครับ กล้วยทอดของเฮาบ่อมน้ำมันนะครับ คือเฮาทอดในอุณหภูมิตี้พอดีครับ ก่อนตี้เฮาจะเอากล้วยไปลงทอดเนี่ย เฮาจะมีก๋านวัดอุณหภูมิก่อน ดูว่ามันเหมาะสมตี้ลงไปได้หรือยัง ถามว่าเยียะจาใดหื้อมันบ่อมน้ำมัน ก็คืออย่างแรกคือไฟทอดต้องพอดี และอย่างตี้สองของเฮาคือเฮามีเครื่องสลัดน้ำมันครับ หลังจากทอดเสร็จเนี่ย เฮาจะเอาเข้าเครื่องสลัดน้ำมันครับ ทำหื้อน้ำมันน่ะออกไปแหมรอบนึ่งครับ หลังจากทอดเนี่ยนะครับ ขึ้นมาแล้วเนี่ย เฮาจะจับเวลาครับ ก็คือทอดขึ้นมาเฮาจะจับเวลาแค่ 40 นาที บางเตื้อแล้วเฮาละไว้เป๋นกึ่งวันเนี่ย มันก็จะยม มันจะบ่กรอบ เฮาก็เลยแก้ไขด้วยก๋านตี้ว่า หลังจากขึ้นจากกระทะมาแล้วเนี่ย โดยเฮาจับเวลา 40 นาที หลังจาก 40 นาทีเนี่ย เฮาก็จะเอาทิ้งเลย ถ้าบ่ได้ขาย เฮาจะบ่เสิร์ฟกล้วยทอดตี้บ่กรอบหื้อลูกค้าครับ ร้านกล้วยทอดอารมณ์ดีของเฮานะครับ ต๋อนนี้มีอยู่สองสาขาครับ คือสาขาหัวสนามบินแม่ฟ้าหลวงนะครับ ตรงข้ามกับบิ๊กซี อยู่ฝั่งเดียวกับแมคโครนะครับ แถวๆ นี้เปิ้นก็จะฮ้องว่าบ้านดู่หัวแข่ครับ แล้วก็แหมสาขาคือสาขาหน้าโรงพยาบาลครับ อยู่เยื้องๆ กับโรงพยาบาลเลยครับ ตรงหน้าร้านอาหารร้านแทมมารินนะครับ ร้านเฮาจะเปิดเวลา 9 โมงถึง 4 โมงครับ ก็ขอฝากร้านกล้วยทอดอารมณ์ดีไว้ตวยนะครับ ถ้าใผอยากจะกิ๋นกล้วยทอด ก็ลองมาจิมของเฮาได้นะครับ เฮาอะยืนยันได้ว่าเฮาอะตั้งใจ๋ทำทุกขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่ก๋านเลือกกล้วย ตี้ใจ๊กล้วยตี้สุกก๋ำลังพอดี ก๋านปั่นบ่าป๊าวเอง ก๋านสลัดน้ำมันนะครับ ก๋านจับเวลาหลังจากทอดนะครับ คือเฮาตั้งใจ๋ทำครับ ก็ถ้าใผอยากลองกิ๋นกล้วยทอด ก็ลองมาจิมเฮาได้ครับ ขอฝากร้านกล้วยทอดอารมณ์ดีไว้ตวยนะครับ ขอบคุณครับ